ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องพบกับช่องก้อยเรืองแสน วันนี้นะคะ เราก็จะมาอัปเดตมินิมาร์ท มื้อนี้เปิดเป็นมื้อแรกเด้อพี่น้อง อัปเดตมินิมาร์ทนะคะ นี่พี่น้อง ลงเครื่องลงของแล้ว เป็นวันแรก อันนี้เพิ่นตั้งแบบนี้น้องก้อยเลยว่าเปเป้ บอก พากันเอา ไอ้น้ำเอาหยังตั้งขึ้นสั้นขึ้นให้มันเรียบร้อย อย่าสินอนเด้อเพราะว่าถ้านอนนี่มันต้องเนื้อที่มันกินเนื้อที่นะ เพิ่นก็ฟังอยู่พี่น้อง นี่ ไอ้ลงของล็อตแรกนี่ ก็ยังบ่ได้เต็มปานใดเพราะว่ายังชั้นวางของอีกประมาณ 4-5 ชั้นนี่ล่ะ ชั้นวางของอีก4ชิ้นนะคะ ถึงจะเต็ม มื้อนี้เราก็เลยลองเอามาลงเป็นพวกน้ำเป็นพวก นิดๆหน่อยๆพอได้มันเต็มร้านพอมันเป็นตาเบิ่งก่อน เพราะว่ากว่าสิลงเบิดนั่นเป็นแสนอยู่พี่น้องสิหลายหมื่นเติบเดะ
จัดของแล้ว
นี่นะคะ
เบิร์นเจ้าเข้ามาส่ง อันนี้ก็เอามาเรียบร้อยแล้ว
เพราะว่าชั้นวางของนี่ช่างเฮ็ด ค่อยเป็นค่อยไปซะล่ะพี่น้องมินิมาร์ทมินิมาร์ท เพื่อสิเต็มแล้วก็พี่น้องผู้เฮ็ดงานอยู่ไทย อยากสิซื้อเครื่องซื้อของหรือว่าอยากสิแบบว่า สั่งของให้พ่อให้แม่ โทรสั่งเปเป้ได้เลย โทรสั่งมินิมาร์ทบ่าวเป้ โอนเงินโอนทอง โอนเป็นเงินบาทเงินกีบได้ค่ะ หวัดดีครับหวัดดีพี่น้องแน่ เป็นจั่งใดมินิมาร์ทวันแรก
กำลังมาลงสวัสดีครับ กำลังมาจดรายการ
ครับ
กำลังมาจด
อ้าวอ้าวมีฮอด
โอ้ยยุ่งละ จะซื้อข้าวมาบ่ มาเด้อมาซื้อเครื่องมาเด้อ อ่ะเปลือกนะฮะชี้ข้าวนี่แหละ
นี่ค่ะพี่น้อง พยายามอย่านอนเด้อของในตู้นั่นต้องสั้นขึ้น
สั่นแล้วน้องสั่นขึ้นแล้ว
เออ
จะรถไปอยู่นั่นละหรือว่าอยู่รถจักรมันบอก
มีแผนกมี เดี๋ยวจักหน่อยอันอาทิตย์หน้าจั่งสิเป็นพวกแฟ้บสบู่ยาสีฟัน
เพราะว่าสีเอามาเลยตอนแรกเนี่ย
ตอนแลง อันนี้เป็นน้ำแข็งขายเป็นถุงก็มีค่ะพี่น้อง
แม่จ่าย
อันนี้เป็นพวกไอติม
เงินทีหลัง
เป็นพวกปีโป้
จ่ายเงินทีหลังเอา
อันนี้อัดคลิป <laughs> อยู่เด้อนี่
แม่บอก อยู่โลดมาละไป
ชูรส ไข่
นี่แหละ ตอนนี้แหละกำลังจดบิด
นี่รายการของในตู้ให้สั้นขึ้นเบิดนี่ ฝั่งนั้นคือจั่งเห็นนอนลงอยู่นั่นนะ ไสหันหน้ามาหา หันหน้ามาหาพี่หาน้องเบิ่ง
กูกำลังมาจดอันนี้กับพี่ก่อนนะ
เออ เป็นจั่งใดแหน่มินิมาร์ทมื้อนี้เปิดวันแรกตื่นเต้นบ่
ปกติ กองเงินมันเพิ่ม
เงินอะไรเพิ่ม
<laughs> เงินเอาคือเงินตี้
อัน
ก็จะมีแก้ว 12
ประกาศบอกพี่บอกน้องนำแหน่ ผู้เฮ็ดงานอยู่ไทย อยากสั่งของให้พ่อให้แม่นี่ ให้มาโทรมาสั่งกับบ่าวเป้ เอาไปส่งฮอดหัวบันไดเฮือน
มา
เอา
พ่อแม่เยอะเลย
เอา ผู้เพิ่นเฮ็ดงานอยู่เมืองไทย คนอยู่บ้าน คนอยู่แถวบ้านเจ้า ก็บอกเพิ่นให้เพิ่นเบิ่งในคลิปนี้ ให้เพิ่นโทรสั่งก็ได้
ครับ
ผู้ใดเฮ็ดงานอยู่ไทย แบบว่าอยากสิสั่งของให้พ่อให้แม่ น้ำปลา ชูรส ของใช้ของสอย มีเป็นพวกหมี่ เป็นพวกของใช้ แฟ้บ สบู่ ยาสีฟัน โทรสั่งเจ้าได้ เอาไปส่งเพิ่นฮอดเฮือน คิดเป็นเงินบาทเงินกีบก็ได้
12 ฮะ เจ็บปะ
ผ้าทำความสะอาดสีเหลืองนั่นเอามาเช็ด เอามาทำความสะอาด ผ้าทำความสะอาดนี่ก็สั่งมาจากเมืองนอกพุ้นเด้พี่น้อง มินิมาร์ท มินิมาร์ท มื้อแรกก็สิเป็นตื่นเต้นแหน่ แล้วก็สิเป็นแบบว่ายุ่งๆ แหน่เด้อพี่น้อง เพราะว่าลองผิดลองถูกไปซั่นล่ะพี่น้อง พอเพิ่นแบบว่ามีงานเฮ็ด แล้วก็มีกิจการ โอ้ กว่าสิลงของแล้วพี่น้องเอ้ย หลายอย่าง
คำ
เหล็กปอกเหล็กปิ้งหมู่นั้นก็เอามาลงนำเด้อ
โอ้ย ว่าเถอะ เอาลงโพดนั่นก็
ห่วย ของใช้ในครัวเรือน แฟ้บ สบู่ ยาสีฟัน น้ำยาสระผมหมู่นั้น คอยลงไปทีละนิดทีละหน่อยค่ะ ชั้นวางของอีกประมาณ 2-3 มื้อก็แล้วอะพี่น้อง มื้อนี้เคาน์เตอร์ก็สิมาอีก เคาน์เตอร์วาง เคาน์เตอร์นี่ก็สิมีพวกยาหม่อง พวกยาดม แล้วก็ใส่นำตามล็อกตามล็อกนะคะพี่น้อง
48
ตาตุ่นน้อยก็มาเหรอ
เออ
ใส่ให้พี่น้องเบิ่ง เบิ่งใหญ่ส่ำใดล่ะ เบิ่ง เบิ่ง กำลังจดรายการอยู่พี่น้อง เพราะว่า ขายของ ไอ้ชำเนี่ยมันต้องรายละเอียดมันเยอะนะ ของกระจุกกระจิก ทุกอย่างมันต้องรู้ราคา รู้รายรับรายจ่าย กำไรมันก็บ่ได้หลายดอกพี่น้อง แต่ว่าเราเฮ็ดไปเรื่อยๆ มีงานเฮ็ด
กำไรน้อยๆ 10-20 พัน
แม่น 10-20 พัน ขอให้ทำงานน่ะ อย่างน้อยเราไม่ใช่เป็นคน ได้ หวัดดีพี่น้องก่อนเร็ว หวัดดีป้าลุงก่อนเร็ว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
<laughs> เห็นไหม เออ อันนี้บ่คนขายของนี่บ่ นี่บ่คนขายของนี่บ่ ฮะ
ยิ้มรอ ยิ้มรอ
คนมาขายของพี่น้อง เบิ่งพุ้นนะ
เบิ่งลิ้นแต่น้ำลายจะคอ
เออ คนมาขายของ
บายบาย พอละ
พอละ
บายบาย บายบาย บายบาย
พอละ พี่น้องใหญ่แล้วแป๊บเดียว
บายบาย
แป๊บเดียวเป็นหมาแล้ว ใกล้สิย่างแล้ว เอาไหนอัน เอาไปยืนอยู่หน้าร้านสา แตะแนมเข้าไปเบิ่งน้ำเนิ่ม เอาไปวางไว้ทางหน้าให้เขาเห็นนำ
เขาก็เห็นเขาย่างมา เขาก็เห็นอยู่แต่นั่นก็
เออ
เอเปลเดี๋ยวบักดอนใกล้
พี่น้อง เบิ่ง เบิ่งพี่น้องพุ้นนะ ไปทางหน้าละหันมาดีๆ ไปทางหน้าบ้าน หันมาดีๆ จะได้แคปหน้าจอด้วย
สวยเลยเนี่ย อ๋อ
เออ กะย่าง
ตีนบักดอน
พุ้นนะพี่น้อง พุ้นนะ
แคปมาด้วยเหรอ แล้วก็สิไปเบิ่งมึงอีก
อีกมุมหนึ่ง ได้ครับ
แต่ว่าแต่ละ
ครับ เรียบร้อย
เออ
เป็นจั่งใดแหน่มื้อนี้แล่นหน้าแล่นหลังเมื่อยบ่มื้อวาน แต่มื้อวานพู้นเด้พี่น้อง
เอาตัวพื้นมันก็เบิ่งจะจับ
ข้างหลังห้องนอนกับห้องครัวกับห้องน้ำก็กำลังเฮ็ดใกล้สิแล้วล่ะพี่น้อง เหลือตั้งแต่ทาสีกับปูกระเบื้องนะคะพี่น้อง แล้วก็เทพื้นอิหยังเรียบร้อยแล้ว หน้าร้านก็ปรับดินเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ว่าอย่างนี้นะ ปูได้ลายหรอบ่ ปู อ้าว คนน่ะตั้งเนื้ออ่อน ถือได้หนึ่งกับส้มน้อยหนึ่ง เป็นเบาหวานเปื่อยจ้ะเนาะ
เอาบอกเชิญชวนพี่น้องแหน่ ผู้อยู่ไทยเนี่ยมาซื้อของ
นี่นะโม ลุงบัวเลยกินทงสิมา ก็จะจดรายการนี่นะ
เอา อาจารย์ก็สั้นแค่นี้ล่ะ สิไปเฮ็ดงานล่ะ
บ๊ายบาย มาเสือตา
เอาพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าจ้า อยู่ดีมีแฮง ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้องทุกกำลังใจเด้อค่ะ แล้วก็พี่น้องผู้อยู่ไทยอย่าลืมนะคะ ว่า โอ้ บ่ได้กลับเมืองลาว คิดฮอดบ้าน อยากสิซื้อของให้พ่อให้แม่ น้ำปลา ชูรส หรือว่าของใช้ของสอยในครัวเรือน โทรสั่งได้เลย หรือว่าโอนเงิน เงินบาท เงินกีบจั่งซี้นะ อยากฝากไปให้พ่อให้แม่ บ่มีธนาคาร พ้อกันคลิปหน้าจ้าพี่น้อง อยู่ดีมีแฮง บ๊ายบาย